หวานมาก นางเอกดังอวดรูปสุดน่ารัก โดนว่าที่เจ้าบ่าวจุ๊บแก้มโชว์เป็นหนึ่งที เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคู่รักนางเอกดังอย่างอ้ายกมลเนตร เรืองศรี กับยูทูบเบอร์หนุ่มคนดังอย่างว่านไฉ อคิระวงศ์เซง หรือว่านไฉ เอ เอฟ ห้า โดยทั้งคู่นั้นขอแต่งงานกันที่กลางป่าบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติ และน่ารักแบบสุดๆ ซึ่งฝ่ายชายนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นสุดซึ้งที่ระบุว่า อ้ายคือคนที่ทำให้รู้สึกอยากตื่นมาเห็นความสดใสนั้นทุกเช้า ทำให้รู้สึกอยากดูแลใครสักคนให้ดีที่สุด ทำให้รู้สึกชีวิตมีความหมายมากกว่าที่ผ่านมา และทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินทางคนเดียวอีกแล้ว แต่อยากให้อายเป็นคนข้างๆ ที่อยู่เดินทางด้วยกันตลอดไป แต่งงานกันนะ แฮชแท็ก เส้นทางต้องการความหวาน แต่งงานดีกว่า คลิปขอแต่งงานอยู่ในอาสาพาไปหลงนะครับ และล่าสุด สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอินสตาแกรมของหนุ่มว่านไฉได้โพสต์ภาพคู่กับอาย โดยวิวข้างหลังก็สวยมาก เป็นวิวสะพานที่ต่างประเทศ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า โอเค พร้อมแนบรูปจุ๊บแก้มสุดน่ารักมาให้แฟนคลับได้ชมด้วย